สวัสดี FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับ วันนี้ เจ้าแคท312เวอร์ชัน2ครับ ใส่กล่องไฟเรียบร้อยแล้ว เหลือมอเตอร์คันเร่งหายครับ พอช่างประกอบพวกระบบไฟฟ้าเสร็จมอเตอร์คันเร่งหาย อันนี้คือ มอเตอร์คันเร่งมันไม่อยู่ครับมันก็เลยแบบดู อาจจะติดโหลดหน่อยหนึ่งถ้าเกิดมอเตอร์คันเร่งมันอยู่พวกกำมะนามันจะทำงานมันน่าจะเข้า loop ปกติครับแต่ผมลองเมื่อกี้นี่แรงเร็วแรงมากนะครับ ควันไม่มีดำเลยขนาดไม่มีมอเตอร์คันเร่งแล้วเนี่ย สุดยอดแล้วครับโอ้เสียดายมากนะครับคันนี้ ถ้ามีกล่องไฟมันจะเร่งช่วยครับกำมะนามันจะทำงานเอาง่ายๆ ไม่กล่องไฟมอเตอร์คันเร่งพูดผิดเฮ้ย กล่องไฟมีมาครบหมดแล้วใส่เรียบร้อยแล้ว นิ่มๆเลยครับ ตอนนี้ก็คือที่มันเร่งได้เพราะว่าเอาไม้ไปขัดไอตัวคันเร่งเอาไว้นะครับมันก็เลย พอลองระบบได้ครับเบื้องต้น ลองพวกโหมดต่างๆครับเตากระต่ายปัดน้ำฝนพวกนี้ครับ อันนี้บูชสลักเดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำนะครับ ก็คือมันติดรถมา สวิงเร็วมากเลยครับ ผมลองอะ ยังกับ ซูมิโตโม่เลยอะสวิงอะ ก็เดินเบามากเลยครับ ยังกับรถเกี่ยวเลยอะ ผมเดินบิดตัวมาตรงนั้นอะ แบบ ไม่ต้องแบบ ค้ำไม่ต้องอะไรนะครับ เดินบิดสบายๆเหมือนรถใหม่เลยครับ ก็ น้องต้องรอกล่องไฟอีกวันจันทร์ครับ ไม่ใช่กล่องไฟมอเตอร์คันเร่ง แล้วก็ มาใส่แล้วก็จะมา test ระบบเลยคราวนี้ว่ามันจะมีโหลดตรงไหนอะไรไงเราช่างเขาลองระบบอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะส่งรถนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยครับ ฟังเสียงเครื่องของ FC นิ่มๆเลยครับ สวิงอย่างเร็ว ตอนนี้ช่างกำลังลองโหมดอยู่ครับ ลองโหมด <laughs> งานเข้า โอเคครับ ก็มาอัปเดตสถานการณ์เจ้าแคท 312B ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า หลังจากที่ใส่มอเตอร์คันเร่งแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ